รองเท้าคับไปมั้ง
How about the shoes?
It's too tight or it fit?
They fit, but they rub against these.
เคบับจ้า เค บับค่ะ
But
แม่ค้าแซ่บเคบับแซ่บกว่าค่ะ
fit is mean fit is comfortable.
Look,
แม่ค้าว่า
it's
<laughs> นี่คือ
แซ่บแล้ว
comfortable, but
อาหาร
my foot is wide
สำหรับวันนี้นะครับผม
อือฮะ
and the shoe is narrow.
วันนี้แล้วก็มื้อเย็นจะมี
อืม
So that
ซึ่งจะเป็น
เบอร์เกอร์
rubs against the
พลังงานในการแข่งขัน
อืม
ในวันพรุ่งนี้
outside of the shoe, so I have to put a bandage on it.
อื
สำหรับงาน
ม Put the bandage on.
เขาชะโงก
อืม
ซึ่งเป็น
First 33
33 โลแรกของเจคเขานะครับผม
Sam, Sam, Sam. Here we go.
เย
เออ 33 this year you turning 33 too ที่รัก
้
It's the year of 33.
เย้
And 3 is a magic number.
Yes.
ขอถ่ายด้วย
กินทุกวันนะ
Eat it. You eat it every day. Why you
กินทุกวัน
อร่อยอร่อยแม่ค้าก็อร่อยนะจ๊ะ
นาน
ไม่ค้าเหรอ
ก็ทำเองนะจ๊ะ
มีเจ๊คนเดียวที่อร่อย
อันนี้
Tastes kind of like a Middle Eastern burrito.
ที่พักคืนนี้นะครับ อยู่กันที่ Reindeer Park Resort บรรยากาศดีมาก ห้องพักชนิด3เตียง โอ้ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน อะไรนะ
มารีนา
มารีนาพิซซ่าเตาฟืน เดี๋ยวจะมาตุนอาหารสำหรับ
อือฮะ
วันนี้และพรุ่งนี้และเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 3แล้วก็เตรียมวิ่ง ตอนตี 5 Are you ready?
No.
โอ้ ทำไมงั้นอ่ะ
Good thing I had a whole pizza before we came to the starting line.
รองเท้าหนึ่งเห็นไหมรองเท้า คู่
It'll be good.
มาวิ่งเลย
เยอะ
Sitting right here.
สงสัยกลัวน้องเสียใจน้องก็บอกใส่ไปเถอะถ้าสมมติว่าอันเนี้ยรู้สึกว่า
Digest.
แหก
แบบมันไม่สบายใจเจ็บก็ใส่
แหกทุกกฎ แหกทุกกฎ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปจุดปล่อยตัว ของบล็อก B นะครับผม
แหกทุกกฎ
อีกประมาณ10 นาที
ไม่แล้วก็จริงๆรองเท้ามันมีรุ่น
ใกล้แล้วครับผม
8 7 6 5 4 3 2 1
You're gonna rock this.
ไปครับ ออกสตาร์ทไปแล้วในนักกีฬาระยะ
เฮ้ย
33 กิโลเมตรกรุ๊ปบี เป็นระยะวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับวิ่งเพื่อสุขภาพ
สุขภาพเพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพ
เตือนใครเหรอ
นี่เลี้ยวขวามา ขึ้นเนินมาครับผม ประมาณกิโลที่2 Everybody okay? เริ่มมีเดินแล้วครับผม <laughs> โล8กว่า เจออะไรครับเนี่ย กุมารทองโอ้โห
กุมารทองครับสวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้ออกอะไรครับวันนี้
81 81จ้ะพ่อจ๋า
โอเค
มารอด้วย
ขายบ้านเลย
ใช่
เฮ้ย
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
สู้สู้สู้ บ๊ายบาย
มาจูจู
ขาแรงนะเนี่ย
8 โลแล้วจ้ะพ่อจ๋า สู้ๆอีก2 โล10 โล ไม่ได้2 โล1 มินิแป๊บเดียว
โอเค ลุงนักวิ่ง อายุ68นะครับเนี่ย ตัวเก่าเลยครับผม สุดยอด ไปด้วยกันครับผม
ลุงวิ่งเร็วหน่อยอ่ะ
นี่ทางลงแล้วครับผม ประมาณใกล้12 โลละ บรรยากาศดีมาก อากาศดีเย็น เย้ <laughs> ทางลงจะเร่งได้หน่อย ทางขึ้นจะคาน <laughs> จากออร์แกนิกฟาร์มนะครับ and camping มีกล้วยบริการ ยอดเยี่ยมเลย โว้ ในร้อยจบรอแล้วนะครับตอนนี้ มาเป็นทีมเลย นี่ โอ้โหเป็นไง เป็นทีมเลยครับผม อ้าว ขอเสียงหน่อย ดีครับ Pacer เป็นไงต้อม pacer อะ <laughs> pacer ส่วนตัวเพียบเลย <laughs> เป็น pacer ให้ป้าเขาหน่อยลูก ไปต้อม ป้าขออนุญาตแซง
ไปเก็บฟางไง
ไหวไหม ไหวไหม
อีก อีกหนึ่งห้าม
<laughs> ตอนนี้เดินแล้วนะครับ เนินอย่างสูง <laughs> ระวังรถนะครับ สุดยอดละ ลุงอายุ65วิ่งแซงไอ้ต้อม <laughs> รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง เป็นไงอ่ะ เจอลุงอายุ65วิ่งขึ้นเนินนะครับ ถึง ซุ้มน้ำดื่มที่7แล้ว ขอบคุณครับ งาม ดีมากเลย รักษาสิ่งแวดล้อม ทิวทัศน์สวยงามนะครับผม นี่เป็นสะพานสำหรับทำท่ายืดเหยียด <laughs> คลาสสิก <laughs> สุดยอดละแต่ละคน วิวสวย ดีใจมากครับผมเจอไอดอลผมเลย สุดยอด
ครับสวัสดีครับ
ผมอยู่โคราชแล้วนี่
โอ้ครับยินดีครับ
เคยเจอคุณหมอที่บุ่งด้วย
ครับพี่
นี่ถ้าเกิดว่าไม่แวะถ่ายรูปผมว่า คุณหมอภาคเข้าเส้นไปแล้วตอนนี้ผมว่านะ
อ๋อไม่ละ
แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี เยี่ยม
ครับ
เฮ้ <laughs> ชอบอันนี้เลย อ้าว ชอบ เฮ้ ตอนนี้เดินกันแล้วครับผม ตอนนี้เป็นแนวเขต อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรี เนินขึ้นสันเขื่อน เป็นไงฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้น โอ้โหวิวดีมาก ว้าว ปีนี้มีบิ๊บครับ แล้วก็สมัคร ได้เลยหน้างาน สุดยอด ว้าว นี่ตอนนี้ก็ทุกคนก็จะพัก ถ่ายรูปกัน ยอดวิวครับผม
หันไปอย่างงี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปอย่างงี้
ไหน
เดี๋ยวไปอย่างนี้เลย ถนนนะ ถนนนะ
สวยสวย นี่แบบลมพัดแรงมากครับผม ลมพัดให้มันวิ่งเร็วขึ้นอีกนิดนึง โอ้ สุดยอดแล้ว ทะเลเลย เหนือทะเล โอ้ย ลั่นลมลั่นลม โล6แล้วครับผม จ็อกเบาๆ ตอนนี้สมาชิกเริ่มเดินกันหมดแล้ว เพราะเป็นเนินซึมๆน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว เย้ จุดให้น้ำได้แล้วจุดที่13
ภาคมีการบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอภาคมาแล้วค่ะ เตรียมตัวถ่ายรูปไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับแหมทีมนวด สุดยอดจริงๆสุดยอดสุดยอด จริง ในขณะที่คนเดินกันหมดนั้นเรา พยายามจ๊อกจ๊อกไป เจอน้องนักเรียนอีกแล้ว สวัสดีครับ สู้สู้สู้ ห้ามเดิน น้องนุกแน่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ๊ อีลีทประจำเอ็นทเนีย ไม่เดินเงี้ย <laughs> มาเดินด้วยกัน เย้ เนินวิ่งขึ้นเนินเหรอเนี่ยต้อง
ไหนพี่ลองเฉย
<laughs> โอเค
ๆไม่หมายถึงว่ามันต้องเดิน
ครับผมโอ้ สวยเดี๋ยวเราจะมีทางลงอ่างตรงนี้ สวย ตามถ่ายตามถ่าย ขาแรงขาแรง <laughs>
เอาไม่แพง
โอ้โหวิวสวย
โอ้ย เดินดีกว่าค่ะ
ไม่ ใครไม่เดินมั้งอ่ะ
โอ้ อีกแค่27 โล
ไม่ใช่สิอีก5 โล
เอ้ย อีก5 โล พูดสลับ เบอร์ไปหมดแล้ว <laughs> 5 โล
5 โลแบบเนินๆอ่ะ
ใช่
โหด
5 โลแบบโลละ10 นาทีอ่ะ
ไปแล้วครับตอนนี้ เข้ามาในค่ายแล้ว วิวสวยวิวสวย เย้ นี่ก็จะเป็นแปลง เขาปลูก มีนาด้วย เก็บเกี่ยวกันจริงๆด้วยนะนี่ ใกล้ความจริงแล้วตอนนี้ อีกประมาณโลเดียวมั้ง เนี่ย สู้สู้ เย้ มีซุ้มน้อยมารอรับละ finish แล้ว Yo จริงใหญ่มากเลย อันนี้คือเส้นชัยเหรอเนี่ยโอ้ my god
ไม่จริงใช่ไหม
นี่คือเส้นชัย
ที่จะวิ่งต่อยแล้วเนี่ย
ครับผม ได้ครับอันนี้คือเส้นชัยแล้วเหรอครับ
ครับต้องปิดถนนครับต้องปิดถนน
อ๋อโอเคครับผม โอ้ครับผมขอบคุณครับ เส้นชัยแล้ว เส้นชัย <laughs> นู่นโอ้ ซูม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  สิ่งนี้คือดีมาก หวานมากสุดยอด
ก้นถังแล้วมันเย็นจัด
สุดยอดครับผม
มันเย็นจัด
สิ่งนี้คือสุดยอด
พนักงานเอาข้าวไหมครับ